English by Wit. Good morning. Good morning. Good morning. สวัสดีตอนเช้า Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. สวัสดีตอนกลางวัน Good evening. Good evening. Good evening. สวัสดีตอนเย็น Good night. Good night. Good night. ราตรีสวัสดิ์ ถ้าชอบคลิปภาษาอังกฤษดีๆแบบนี้นะครับ กดใจเม้นแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ